คันนี้ครับ Mini Cooper นะครับ ติดตัวชุดคานขวางนะครับ เป็นตัว Wing Bar Evo นะครับผมเป็นตัวสีดำนะครับ Wing Bar Evo Black นะครับผมตัวกล่องก็จะเป็น Thule นะครับ เป็นรุ่น Force นะครับผมเป็นไซส์ M นะครับ ตัวนี้ ดูตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นพื้นผิวสัมผัสแบบด้านนะครับผมจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็จะมีตัวกุญแจล็อกกันขโมยนะครับผมเป็นไปได้สองฝั่ง ตัวกุญแจกันขโมยตัวนี้นะครับ ตัวขากล่องก็จะเป็นตัวแคมแบบ ก้ามปูนะครับผมจับทั้ง4มุมนะครับจับกับตัวคานจะเป็น wing bar ก็ได้หรือจะเป็นคานตัวรุ่นอื่นก็ได้นะครับผม ตัวขาจับตัวนี้จะเป็นตัว Thule 7104 Evo นะครับผมจะเป็นขาจับรุ่นใหม่ จับเข้ากับตัวบาร์ตัวนี้นะครับ มียางรองให้ครบนะครับผม มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ อันนี้สามารถเปิดท้ายได้ปกตินะครับ ประตูหลังไม่ชนนะครับผมลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับ ขับขี่เร็วได้ตามปกตินะครับผม ถ้าเราใส่สัมภาระเยอะอาจจะขับเบาลงหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับ Mini Cooper นะครับ ติดตัวชุดกล่องของ Thule นะครับ รุ่น Force XT นะครับผม ไซส์ M นะครับ